ข้อสี่ ข้อสุดท้าย สารละลายแมกนีเซียมซัลเฟตเข้มข้น หนึ่ง โมลต่อลิตรจำนวน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เกิดปฏิกิริยากับสารละลายแบเรียมคลอไรด์เข้มข้น หนึ่ง ศูนย์จุดห้า โมลต่อลิตรจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เกิดปฏิกิริยาดังสมการ ดังสมการ อืม ตามนี้เลย <coughs> สมการนี้ดุลยัง เช็คสิ นี่ หนึ่ง หนึ่ง เอส โอ สี่ เบเรียม โอเค สมการนี้ดุลแล้วนะคะ เมื่อดุลแล้ว ครูก็จะแปลความหมาย <coughs> โอ้ย <coughs> อืม หนึ่งโมล ทำปฏิกิริยาพอดีกับนี่หนึ่งโมล ได้นี้หนึ่งโมล และอันนี้ก็หนึ่งโมล โอเคนะ <coughs> โจทย์ถามอะไร โจทย์อยากรู้มวลของแบเรียมซัลเฟต แล้วให้สารตั้งต้นมาสองตัว อ้าว มาเลยค่ะ เอ็ม จี เอส โอ สี่ โอ้ย ข้อสุดท้ายแล้วเว้ย ไอ้ทำไมวะ อ่ะ เอ็ม จี เอส โอ สี่ สารละลายนี้เข้มข้นเท่าไหร่ หนึ่งจุดศูนย์ โมลต่อลิตร ใส่มาแค่หนึ่งร้อยอ่ะ กับสารละลายแบเรียมคลอไรด์เข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลต่อลิตร ใส่มาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ มิลลิลิตร ทำอะไรคะอันดับแรก หาโมลที่ปริมาตรร้อยกับหาโมลของตัวนี้ที่ปริมาตรหนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคไหมคะ อ่า ตั้งง่ายๆ พูดว่าหน้าหาร หน้าหารหลัง หลังก็คือพันนะคะ หนึ่งลิตร แปลงเป็นพันมิลลิลิตร คูณหนึ่งร้อย อ่า เท่ากับ ตัด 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 ศูนย์จุดหนึ่ง โมลได้แล้ว M แมกนีเซียมซัลเฟตที่โจทย์ใส่นะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลในปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ต่อไปตัวนี้ล่ะ หน้าหารหลัง อ่า แปลงเป็นพัน คูณหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัด ตัด อ่า เพื่อความชัวร์ ศูนย์จุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับหารด้วย สิบร้อย หนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า โมล อ่า ได้แล้ว ครูขอเป็นสองตำแหน่งนะ ศูนย์จุดศูนย์แปด แล้วกัน อืม โมลครูขอเอาตัวนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็อันนี้แหละ อืม ได้แล้ว นี่คือสารตั้งต้นที่โจทย์ใส่ลงไปนะคะ เราจะต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งเพื่อหาผลิตภัณฑ์ที่โจทย์อยากรู้ เลือกระหว่างแมกนีเซียมซัลเฟตกับแบเรียมคลอไรด์โดยเลือกจากสารที่ใช้หมดก่อน ใครใช้หมดก่อนนักเรียนดูออกไหม มันใช้เท่ากันเห็นไหมคะ ตรงสมการ แล้วใส่ไม่เท่ากัน อ้าว ใครหมดก่อนดูออกไหม ครูดูออก ครูดูออกละ ว่าใครใช้หมด ใครใช้เหลือ เนี่ยตัวนี้หมด ตัวนี้เหลือ แต่เวลาทำข้อสอบ อย่ามาดูในคิดในใจแล้วก็มาเขียนบอกครูว่าตัวนี้หมดก่อนไม่ได้นะคะ ก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นให้ตัวนี้หมดนะ แล้วตัวนี้เหลือก็ขึ้นเลยค่ะ จากสมการอ๋อนิดนึง ถ้าเธอดูไม่ออก ไม่ต้องคิดมากก็แค่เทียบ เทียบเลยนะคะอ่ะจากสมการครูเลือกที่จะใช้ตัวนี้ขึ้นก่อน เพราะครูมั่นใจว่าตัวนี้หมด อืม จากสมการ ใช้แบเรียมคลอไรด์เท่าไหร่หนึ่งโมล ก็ต้องใช้แมกนีเซียมซัลเฟตเท่าไหร่ก็หนึ่งโมลอ่ะเอาจากสมการนะหนึ่งโมลหนึ่งโมล เพราะนั้นถ้าใช้แบเรียมซัลไอแบเรียมคลอไรด์ทุกที ศูนย์จุดศูนย์แปด โมล ก็ต้องใช้แมกนีเซียมซัลเฟตเท่าไหร่หนึ่งส่วนหนึ่งคูณ ศูนย์จุดศูนย์แปด อ่าเพราะฉะนั้นใช้แมกนีเซียมซัลเฟตเท่ากับตัดตัด ศูนย์จุดศูนย์แปด โมล เห็นไหมคะ เห็นอะไร โจทย์ใส่มา ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ใช้แค่ ศูนย์จุดศูนย์แปด เพราะฉะนั้นแมกนีเซียมซัลเฟตเหลือแบเรียมคลอไรด์หมด หมดเลย เพราะฉะนั้นครูจะใช้แบเรียมคลอไรด์หาแบเรียมซัลเฟต โอเคนะคะ อ่านี่นี่นี่ไปมาเลยค่ะ หาแบเรียมซัลเฟตครูก็จะพูดว่าจากสมการใช้อ่าเอาตัวนี้นะ นี่ตัวนี้แบเรียมคลอไรด์ใช้เท่าไหร่ สมการหนึ่งโมล ก็เกิดแบเรียมซัลเฟตเท่าไหร่ ก็หนึ่งโมลด้วย ใช้หนึ่งเกิดหนึ่ง เพราะนั้นถ้าใช้แบเรียมคลอไรด์เท่าไหร่ นี่ไง ศูนย์จุดศูนย์แปด โมล ก็จะเกิดแบเรียมซัลเฟตเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งคูณ ศูนย์จุดศูนย์แปด เป็นไงคะ เกิดเท่ากัน อืม เพราะฉะนั้นเกิดแบเรียมซัลเฟตเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด โมลได้แล้ว โจทย์ถ้าถามว่าจงคำนวณหาโมลของแบเรียมซัลเฟตตอบได้เลย แต่มันถามอะไรคะ มวล เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนโมลเป็นมวลเป็นกรัม เปลี่ยนได้ไหม เรียนไปเปลี่ยนเองนะครูเมื่อยแล้วครูอืมนี่ใช้สูตรอะไรโมลเท่ากับมวลส่วนมวลโมเลกุลโอเคไหมคะหา M เล็กมาเปลี่ยนเองนะ ต่อไป ไปดูข้อ สอง จงหาความข้นของแมกนีเซียมคลอไรด์นี่ตัวนี้แมกนีเซียมคลอไรด์ ก่อนที่จะหาความเข้มข้นของสารละลายนี้แมกนีเซียมคลอไรด์เป็นสารละลายเห็นไหมคะเป็น เอ คิว ให้เราหาโมลของแมกนีเซียมคลอไรด์ที่จะเกิดขึ้นก่อน นะคะเกิดเท่าไหร่ ใครดูออกบ้างใช้แบเรียมคลอไรด์หาเหมือนเดิมนี่ ดูจากสมการบอกครูได้ไหมเกิดเท่าไหร่ ใช้เท่าไหร่เกิดเท่านั้นใช้ ศูนย์จุดศูนย์แปด ก็ต้องอ่ะทำพี่ทำด้วยนะคะอ่ะหาโมลของ เอ็ม จี ซี แอล สอง ก็จากสมการ ใช้แบเรียมคลอไรด์เท่าไหร่ หนึ่งโมล เกิดแมกนีเซียมคลอไรด์ก็ หนึ่งโมลนี่ไงใช้เท่าไหร่แบเรียมคลอไรด์ใช้หมดเลยใช้เท่าไหร่นี่ไงอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์แปด โมลก็จะเกิดแมกนีเซียมคลอไรด์เท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งคูณ ศูนย์จุดศูนย์แปด โมลเพราะฉะนั้นเกิด เอ็ม จี ซี แอล สอง เท่ากับเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดศูนย์แปด โมลได้แล้วอันนี้คือ โมลของแมกนีเซียมคลอไรด์ที่เกิดขึ้นโจทย์ถามเป็นความเข้มข้นของสารละลายเพราะนั้นตอบมาเป็นสารละลาย เราก็จะได้ว่าตอนนี้ สารละลายแมกนีเซียมคลอไรด์ของเราเนี่ยมันเป็นสารละลายอะ เข้มข้นเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด โมลโมลต่อปริมาตรสารละลายเท่าไหร่ปริมาตรให้เรียนมาดูตรงนี้ค่ะนี่เขาบอกว่าใส่สารละลายแมกนีเซียมซัลเฟตใส่เท่าไหร่ร้อยมิลลิลิตรอ่าผสมกับแบเรียมคลอไรด์ทำยากันเทมาเท่าไหร่แบเรียมคลอไรด์ ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเอามาร้อยเทกับร้อยห้าสิบผสมกันเพราะนั้นระบบนี้มีปริมาตรเท่าไหร่ มีปริมาตรเท่ากับ สองอุ๊ย อุ๊ย เท่ากับ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรถูกไหมโจทย์ถามความข้นต้องตอบเป็นโมลต่อลิตรเพราะฉะนั้นทำเป็นโมลต่อลิตรซะตัวใจว่าหน้า หารหลัง คูณอะไร เอ็ม แอล คูณ หนึ่งพัน นี่ ตัดตัดสี่อ่ะ แปด สี่ สี่ สาม สองอืมสองทดสามแล้วไง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สามอ่ะศูนย์ ศูนย์นี่อ่ะเท่ากับ ศูนย์จุดสามสอง โมลต่อลิตรเป็นโมลต่อลิตรแล้วเพราะฉะนั้นเกิดสารละลายแมกนีเซียมคลอไรด์เท่ากับ ศูนย์จุดสามสอง โมลต่อลิตรถ้าคุณคูณถูกนะต้องได้เท่านี้แหละโอเคค่ะ